วิธีใช้งาน PSI S สาม S สี่ นะครับ อันดับแรกให้กดปุ่มเมนูก่อนนะครับ นี่ หน้านี้มานะฮะ แล้วให้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ไปตรง กดปุ่มลงมาตรงตั้งค่า Network นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่มโอเคไปนะครับ นี่มาหน้านี้นะครับ กดปุ่มโอเคไปอีกทีนึงครับ ก็ทำการค้นหา Wi-Fi นะครับ รอสักครู่ ทีนี้ให้เราเลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยผมก็จะเป็นตัวนี้ นะ กดโอเคเข้าไปก็จะให้ใส่คีย์นะครับ กดโอเคอีกทีนึง แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับผม password ของ Wi-Fi นะครับ ผมจะใส่ password Wi-Fi นี้ พอเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกนะครับ สีตามปุ่มนี้นะ สีเหลืองคำว่าบันทึกเราก็กดปุ่มสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ให้เสร็จแล้วก็บันทึกครับ ในนี้เขียนว่าซับ ผมบันทึกไปแล้วนะครับ ให้กดปุ่มสีแดงนะครับคำว่าเชื่อมต่อครับ นี่ครับเราก็รอสักพักนะครับ มันจะขึ้นให้เชื่อมต่อนะครับ อ่านี่ขึ้น Wi-Fi เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับไปนะครับ กดปุ่ม exit ตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปเรื่อย ในหน้านี้นะครับ เราจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องก่อนนะครับ จึงจะดูได้นะ มาครับเครื่องมือ มาที่อัปเดตออนไลน์นะครับเลื่อนลงมาแล้วกดเริ่มนะครับ อ่านี่ กดคำว่าเริ่ม ตัวเครื่องก็จะทำการอัป เริ่มทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์แล้วก็อัปเดตให้นะครับ เราก็รอ สักพักนะครับผม อ่าพอ อัปเดตเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ หน้านี้ ให้เรากด exit เลยนะครับ เราไม่ต้องไปสแกนคลื่นนะ เราไม่เราจะไม่ต่อ ต่อเสากลางปลาไม่ต่อจานดาวเทียมนะตอนนี้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีนี้นะ พอเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม YouTube ครับ ตรงกลางนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามี YouTube ที วี นะครับ Media Player TikTok Stream Video มีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ถ้าเรากด พี เอส ไอ ที วี ก็จะมีช่องทีวีให้ดูนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าก็ผมลองเลือกช่องดูสักอันนะครับ นี่ทั้งภาพและเสียงก็จะไปออกที่ทีวีนะครับ มีเยอะช่องหลายช่องมากนะครับ ให้เลือกชมนะฮะ พวกดิจิตอลทีวี พวกช่องทีวีต่างประเทศบางช่องนะครับ เราก็กดปุ่มโอเค แล้วก็กดเลือกช่องนะครับ อ่าแต่มันจะโหลดช่องนิดนึงนะครับ ตอนเลือกเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็รอมันนิดนึงนะ อืม อ่าครับ ลองช่อง Workpoint ดูสิ ครับ ก็ดูได้นะครับผม ดูได้ ทีนี้ เรามากดปุ่ม YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะไปลองดู YouTube กันนะครับ นี่กดปุ่ม YouTube นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อผ่านมือถือก็ได้นะครับ อันนี้แบบ ใช้งานที่บ้านได้ง่ายๆเนี่ย มีเรทมีช่องแนะนำให้นะครับ หมายเมคนิค ชัดแจ๋วเลยนะครับ YouTube ก็ยังสามารถค้นหาด้วยตัวเองนะครับ จากรีโมทได้นะครับ นี่ เรากดปุ่ม กดย้อนกลับไปก่อนนะครับ อ่าจะเห็นคำว่ามีสีแดงคำว่าค้นหานะครับ แล้วก็ search history นะครับ ให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับ ตรงนี้นะ ให้กดสีตามคำของเขานะครับ สีแดงจะเป็นค้นหา สีเขียวจะเป็นช่องประวัติการค้นหานะ อันนี้ผมกดปุ่มสีแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำเข้าไปนะ ก็เลื่อนเมาส์ไปเลื่อน รีโมทในการพิมพ์นะครับ สีก็ตามนี้เลยนะครับ เล็กใหญ่นะ ผมลองค้นหาคำ นี้ดีกว่านะ สาว ครับ เสร็จก็กดปุ่มโอเคคือเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ คำว่าสาวก็จะขึ้นมา อันนี้เอาไว้ร้องคาราโอเกะที่บ้านก็ได้นะครับ ก็คือเปิดเพลง YouTube คาราโอเกะขึ้นมานั่นเอง ผมจะลอง เอาที่มันไม่ไม่ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์ อ่านี่แล้วกันครับ ไม่ใช่เพลงนะ ช่องผมจะได้ไม่โดนเด้ง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ กดย้อนกลับไปเรื่อยๆ นะ ทีนี้ผมจะลองกดปุ่มประวัติดูครับ ปุ่มสีเขียว ว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่เห็นไหมครับ สาวนะครับ ก็คือประวัติที่เราเคยค้นหาไปนะ ก็ใช้งานง่ายๆครับประมาณนี้ ทีนี้จะลองไปดู ทีวีต่างประเทศนะครับ ดูนะครับ ตรงวิดีโอ stream ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ มีให้เลือกเป็นหมวดหมู่ด้วยนะครับ พวก Movie Sport News Children Education ฮะผมจะลองช่อง News สักอันดูนะ อ่าดูได้นะครับผม ดูได้ ต่างประเทศก็ดูได้ ไทยก็ดูได้นะฮะ สำหรับใครที่ยังดูไม่ได้ก็คือต้องไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ อย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์